ก็สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สายบท Channel นะฮะ วันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังได้ดูนะฮะ ก็จะคุยเมาส์มอยไปด้วย ที่จะเป็นลักษณะพอดแคสต์ละกัน คือนักรบมนตรามันมีมุมกลับนะของรามเกียรติ์ด้วย เรื่องนี้ก็จะเป็นการตีความรามเกียรติ์แบบอวกาศนะ ผมว่าเรื่องนี้เขาก็บอกอยู่แล้วไงว่ามันเป็น multiverse แล้วมาถึงเนี่ยเขาก็มีแบบปูไว้เลยชาติกำเนิดของสีดา มีพลังลับเป็นพลังศักตินะฮะในเรื่องเขาบอกศักติในตัวอย่างอ่ะเขาบอกแค่ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเองนะแต่ว่าพอเข้าหนังอ่ะเขาบอกว่าเป็นพลังศักติตรงๆตัวอย่างมันดันสื่อให้แบบว่าคนไปค้นหาในโรงแล้วก็จะพบว่าคนก็จะเอียนกับไอ้คำว่าหน้าที่เหนือชีวิตในเรื่องอ่ะมันเป็นการมองว่าไอ้หน้าที่เหนือชีวิตเนี่ยมีปัญหาชัดเจนเลยแต่ว่ามันต้องไปดูทั้งเรื่องไงแล้วเขาก็พูดถึงนักรบมนตราเมื่อดวงจันทร์แปดดวงเรียงกันเนี่ยก็จะกำเนิดนักรบมนตราแล้วนักรบมนตราไม่ได้มีแค่หนุมานกับนินพัฒนะในเรื่องมันมีเยอะเลยแล้วมาถึงเขาก็เข้าเรื่องไวดีนะแบบว่าชาติกำเนิดพระรามเป็นใครในจักรวาลเนี่ยพระรามไม่ได้โดนเนรเทศเพราะว่ายกบัลลังก์ให้กับพระพจน์คือไม่ได้บอกเหตุผลน่ะอยู่ดีๆก็บอกว่าโดนไล่ออกมาเพราะเจอข้อหากบฏคือในเรื่องอ่ะไม่ได้บอกนะว่าพ่อพระรามตายแล้วในมังงะก็จะบอกว่าพ่อพระรามอ่ะชื่อดาสระพ่อพระรามชื่อดาสระก็มาจากทศรถนั่นแหละเราก็ยังไม่รู้ไงว่าใครใส่ไฟพระรามคือถ้าใครบอกว่าพระรามโดนไล่เหมือนเดิมก็ใช่โดนไล่แต่ว่าสาเหตุมันต่างกันชัดเจนเลยอันนี้โดนไล่ข้อหากบฏแต่ว่าของเดิมอ่ะท้าวทศรถเคยสาบานไว้ว่าจะให้พรหนึ่งประการขอบัลลังก์ให้กับลูกตัวเองก็คือพระพจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ยก็คือไม่ได้อ่านวรรณคดีต้นฉบับเลยเอ่อคอมเมนต์มั่วๆไปนะฮะพอเนื้อเรื่องมาทางด้านวายุเขาก็ปูอย่างรวดเร็วอยู่กับลุงสุครีบในเขตทะเลทรายนะฮะแล้วก็สำรวจไปด้วยกินไก่ย่างไปด้วย <laughs> ความฮาคือ tie-in กันดื้อๆเลยนะฮะมีนมตามะลิแล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วยแล้วไอวายุมันก็กินไก่ย่างไอไก่ย่างนี้ก็ล้อนักปิ้งไก่ในตำนานช่องเจ็ดใช่ไหมผมไม่ได้มีปัญหากับการ tie-in สินค้าเพราะว่าญี่ปุ่นมันก็ทำไงใครเคยดูโค้ดกีแอสบ้างก็เขาจะใส่พิซซ่าฮัทลงไปเลยแล้วอีซอมหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนจะเป็นซอมบี้อ่ะที่เป็นคนแสดงอ่ะมันก็มีดองกีโฮเต้อ่ะเอห้างดองกี้เปิดเพลงดองกี้โต้งๆเลยเว้ยผมเลยเฉยๆไงที่จะมีนมตามะลิร่วงลงมา <laughs> แล้ววายุก็จะเป็นแบบแนวโชเนนอ่ะตัวละครที่เป็นโชเนนมิตรภาพมันก็จะเป็นคน extrovert คืออิตาโรริย้อมผมขาวนะฮะนิสัยของวายุมันจะทำให้สุครีปวดเฮดที่แบบเออทำไมมึงไม่จริงจังต่อหน้าที่วะเราก็จะรู้ว่าเออเวลากับบุษบาเป็น spy ของพาลีจุดเนี้ยผมว่าบางคนก็จะรำคาญไอ้วายุที่แบบขึ้นไปขี่บนหุ่นของไอ้เวลา ฉากที่แบบทศกัณฐ์บุกมาจับสีดาเนี่ยถ้าใครสังเกตดีๆนะหางของภูตหมีน้ำอ่ะเออทุกตัวเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยแต่ว่าภูตน้ำของสีดามันจะเป็นสีขาวอยู่ตัวเดียวนะฮะไอตัวที่หางสีขาวอ่ะมันเหมือนเป็นเครื่องติดตามของสีดาซึ่งสิ่งที่ผมแปลกใจมากก็คือตอนทศกัณฐ์เดินมาเนี่ยภูตน้ำตัวอื่นเนี่ยไหม้หมดเลยแล้วก็ของสีดาไม่เป็นไรไอตัวหางขาวไอภูตน้ำตัวนี้มันมีอะไรพิเศษป่ะอาจจะแบบเป็นตัวเฉพาะหรือว่าเป็นตัวพลิกล็อกจริงๆภูตเนี่ยมันมีหลายตัวนะเขามีแผนจะทำไอ้ภูตเนี่ยเป็นอีบุยเลยเว้ยแบบดินน้ำลมไฟไฟฟ้าก็คือบอกว่าเออสีดาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมที่สีดาโดนจับเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมนะเหตุผลก็คือไอ้ภูตกวางทองเนี่ยมันป่วยเออสีดาก็บอกให้พระรามไปช่วยดูหน่อยคือต้นฉบับเนี่ยสีดาแม่งอยากได้กวางทองแล้วก็กลิ้งเกลือกกับพื้นกูจะเอาจะเอาอะจะเอาอะจะเอากวางทองนะฮะแล้วพระรามก็ต้องไปเอาใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนว่าเออไอ้ภูตกวางเนี่ยมันป่วยอยู่นะพระรามก็แบบไล่ตามไปทศกัณฐ์ก็ใช้จังหวะนี่แหละมาจับสีดาก็ก็ดีนะสีดามันไม่โง่เหมือนเดิมนะไงแต่ตลกเสียงเบลล่าผมว่าโบ๊ะบะดีออกคืออย่าลืมนะว่าเบลล่าเขาเป็นสายแสดงละครอ่ะอันนี้คือครั้งแรกของการพากย์เสียงซึ่งมันจะไม่เหมือนละครมันอาจจะเหมือนว่าเออเฮียจับเจ้าหญิงอีกแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะทศกัณฐ์ไม่ได้เอาสีดาไปเป็นเมียนี่เขาก็สนใจในพลังลับของสีดาก็คือพลังศักติแล้วทีนี้พอสีดาโดนจับไปเนี่ยพระรามก็กลัวแบบเออพลังศักติจะโดนเอาไปใช้ในทางชั่วร้ายหรือเปล่านะฮะตอนที่ทศกัณฐ์บุกมาเนี่ยพระลักษณ์ก็แบบเออตลกดีว่ะแต่ก็นั่นแหละบางทีก็แบบดูปล่อยมุกผิดจังหวะไปหน่อยนะฮะอันนี้คือปัญหาของละครไทยทุกเรื่องเหมือนกันนะแบบว่าแล้วทศกัณฐ์ก็ถามว่าแกเป็นใครผมว่า character เนี่ยมันคล้ายกับซูเปอร์สตาร์แมนอะซูเปอร์สตาร์แมนเนี่ยคือตัวละครในเรื่อง Lucky Man นะฮะจะเป็นพวกฮีโร่ wannabe อะแต่ว่ามันมีอัตราการฟื้นฟูที่สูงมากเออพอโดนเตะตอนต่อมาแม่งกลับมาอีกละทีนี้ระหว่างการดำเนินเรื่องอ่ะก็อธิบายแผนไปใช่ไหมดูความขัดแย้งนิสัยของวายุกับเวลาผมดูใน artwork แล้วเขาบอกว่าวายุอ่ะเป็น extrovert ส่วนเวลาเป็น introvert นะฮะก็ขาวกับดำมันจะคล้ายๆกับพวกนารูโตะซาสึเกะอะไรประมาณนี้แหละหรือไม่ก็อิตาโดริกับฟูชิงุโระมันจะเป็นตัวละครประเภทเอ่อ extrovert กับ introvert หรืออาจจะเรียกว่าพวกที่ใช้อารมณ์กับใช้ความคิดอืมอิตาโดริหัวขาวชัดๆแล้วคนพากย์ก็คือเอ่อเอิร์ธธนุดันนะฮะแล้วก็คนที่พากย์เวลาก็คือคุณปิงที่พากย์เป็นอิโนสเกะการ์ตูนคลับนะฮะฉากในเมืองอ่ะที่เป็นผับก็เหมือน cyberpunk นี่นะผมว่าเจ๋งจะตายคือถ้าดูรายละเอียดเนี่ยผมว่าเขาทำมาละเอียดมากเลยนะขำตรงเฮียมองนี่แหละ tie-in อะไรอย่างงี้เลย <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูว่าเป็นการยัดเยียดอะไรนะเออผมอย่างชอบมากกว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเนื้อเรื่องนี่ญี่ปุ่นมันยังมียูนิโคลเลยไอ Alice in Borderland อ่ะเออป้ายตรงๆเลยแล้วทำไมของเรามันจะมี ยาดมบ้างไม่ได้วะไอลานไวท์กอริลล่าอ่ามีคุณเก่งทัชยะเป็นดีเจนะฮะตอนหลังก็มาเฉลยเนาะว่าเป็นใครมันมีการใส่ซอฟต์พาวเวอร์ไปอะเห็นแล้วหิวกะเพราหมูกรอบนะฮะใส่ไข่สองฟองด้วยแล้วสุครีพก็แบบประมาณว่าเออกูคาดหวังในตัวมึงนะเออจะเป็นนักรบมนตราหรือเปล่าว่าบ้าๆบวมๆแบบนี้แต่อีวายุก็แม่งไม่เชื่อตำนานไร้สาระแล้วทีนี้มันอยู่ในผับมันก็เออเข้าไปอธิบายภารกิจมันก็คุยกันเรื่องภารกิจชิงตัวสีดากลับมาคุยกับบุษบาแล้วก็เวลานะก็โอ้มันมีเทคโนโลยีอย่างนี้ด้วยเนาะแอบ face call กันคือพาลีอ่ะมันไว้ใจเวลามากไงฮะมันจะมีฉากที่แบบว่าเวลากับบุษบาเข้าไปในยานพาลีทีนี้คนก็จะมีปัญหาคำว่าหน้าที่เหนือชีวิตใช่ไหมสละชีพเพื่อชาติทำนองเนี้ยมันไปเฉลยตอนท้ายเรื่องว่าเอวาลีเนี่ยมีปัญหาเว้ยคนไปดูตัวอย่างแล้วไหนจะเพลงค็อกเทลอีกก็ทำให้คิดว่าธีมหลักของเรื่องนี้คือหน้าที่เหนือชีวิตแล้วทีนี้เนี่ยภารกิจก็นั่นแหละเนื้อเรื่องก็เลยเน้นไปที่การต่อสู้กับพาลีตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในรามเกียรติ์ก็พาลีแหละมีคนสงสัยว่าเออแล้วทำไมพาลีเรื่องนี้มาจับมือทศกัณฐ์ของไทยอ่ะทศกัณฐ์มันไม่กล้าแหย่มาพาลีเว้ยแต่ว่ารามายณะพาลีกับทศกัณฐ์อ่ะจับมือกันคือทศกัณฐ์มันแพ้พาลีเหมือนกันแต่ว่าเออกูเป็นเพื่อนมึงก็ได้ แต่ว่ากูก็ไม่กล้าสู้ด้วยแล้วนะฮะเขาเอารามายณะมาผสมมาแหละแล้วสิ่งที่น่าเสียดายเนี่ยก็คือสุครีพกับพาลีมีความบาดหมางกันซึ่งเรื่องนี้มันจะต้องดูในมังงะของเขาอ่ะตอนนี้ถ้าซื้อตั๋วสองใบก็ยังแลกได้อยู่นะฮะมังงะเอาจริงๆนะผมว่าเรื่องนี้ควรจะมีการเขียนนิยายหรือว่ามังงะเพราะว่าปัญหาคือเราไม่รู้ปูมหลังของพาลีกับสุครีพเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอออีสองคนเนี้ยมันทะเลาะกันเรื่องอะไรนะฮะซึ่งมันจะเฉลยในเรื่องศึกสงครามกับอสูรทอรัสแล้วไอ้ที่แถมกับรอบพิเศษเนี่ยมันแค่เล่มแรกนะฮะเล่มสองทีมงานกำลังปั่นกันอยู่นะฮะแผนของการสู้กับพาลีก็คือให้วายุใช้ความเร็วไปทำลายภูตโลหิตในยานเสริมบัฟของพาลีผมว่าไอยานที่ปล่อยไฟฟ้าแล้วดูดพลังเนี่ยมันคล้ายๆกับนี่เลยพวกกันดั้มอ่ะกันดั้มดับเบิลโออ่ะไอเมเมนโตโมริเออมันไว้ดูดพลังนะฮะผมว่าก็เจ๋งดีนะดูดพลังของคนอื่นมาครึ่งหนึ่งให้กับพาลีก็คือพาลีไม่ได้มี buff ส่วนตัวแต่ว่าใช้เป็นยานแทนแล้วสิ่งที่ชอบเออมันก็เอา Easter egg มาอย่างสุครีพเนี่ยก็เป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมลูกพระอาทิตย์อย่างสุครีพก็เป็นสุริยบุตรนะ <laughs> เวลามันพูดนี่ผมสะดุ้งทุกครั้งอ๋ออ๋อโอเคสุครีพก็เป็นสุริยบุตรเพราะฉะนั้นก็ใช้ solar ray นะฮะพลังสุริยะมันเหมือนกับกันดั้มอ่ะไอเฮียคุชิกิเลยเว้ยแบบยิงปืนสุริยะออกมาโว้โคตรสวยแล้วพาลีก็ถืออาวุธที่คล้ายกับวชิระที่เป็นอาวุธของพระอินทร์มันจะเป็นคล้ายๆเล็บครุฑสองด้านอ่ะแล้วก็มีดาบออกมาด้วยโคตรเท่มีหุ่นยนต์ช้างเอราวัณสามเสียนนะฮะสามเสียนพอละสร้างสามสิบสามเสียนทีมงานอ้วกแตกตาย ผมก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมพาลีมันหนุ่มกว่าสุครีพ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันดูดพลังมาบ่อยไงเออเลยหนุ่มตลอดเวลา คนดูก็อาจจะไม่ผูกพันกับตัวละครนัก แต่เขาบอกไว้เลยว่าสุครีพตอนหนุ่มนี่ยังหล่อนะฮะ เจเกเร ผมว่านะทีมงานน่าจะปล่อย key visual ของพาลีสุครีพตอนหนุ่มมาได้ละสายคอร์สก็เต็มตัวนะฮะ ใจเกเรทั้งคู่ ตอนแรกอ่ะมันให้ดูว่าภูตโลหิตอ่ะดูแบบเออเฮียน่ากลัวเหมือนเวตาลป่าวะ พอเอวายุเข้าไปอ้าวน้องปิกาจู <laughs> นั่นแหละอย่างที่บอกว่าภูตเนี่ยมีหลายธาตุมาก ถ้าใครไปงานก็จะเห็นนะ งานที่พารากอนอ่ะเปิดตัวก็จะมีแบบพวก concept art อันนี้มันก็เป็นแค่หนึ่งในภูตอ่ะภูตโลหิตนะฮะ แล้วมันก็จะมีการเล่าอดีตรักสามเศร้าของวายุเวลากับบุษบานะฮะ บุษบาก็มาจากบุษมาลีแล้วมันก็จะเล่าแบบ storyboard อ่ะ เออ ก็เท่ดีเบกแบบนะฮะ ก็เข้าใจแหละ เวลามันมีจำกัดมันก็เล่าได้แค่นั้นไง ประมาณว่าเวลาก็แอบชอบบุษบานะฮะ แต่ผมว่าวายุก็คิดกับบุษบาแบบพี่สาวอะประมาณนั้นแหละจะเป็นแบบรักสามเศร้า ผมว่ามันแอบคล้ายกันดั้มยูนิคอร์นเลย เออ คอนเซปต์เดียวกัน ไอวายุก็บานาร์นะ เวลาก็ลิดดี้ ไอ้นักรบมนตาก็สีเดียวกัน เออ ขาวแดงก็แล้วนินพัทนี่แม่งก็บัญชีในกันดั้มยูนิคอร์นนะฮะ เออ สีก็ใช่ แล้วบทแม่งก็ใช่ เออมันเป็นรักสามเศร้า แล้วสิ่งที่คนดูบางส่วนไม่ชอบก็คือบทของพระลักษณ์ที่ออกมาตบมุกต่อเนื่องทำให้อารมณ์เปลี่ยน บางทีก็จะเหมือนว่าเออตบมุกไม่ถูกเวลาเท่าไหร่ คือในโรงผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรมากนะ ตลกตลกเหมือนซูเปอร์สตาร์แมนไง อ่ามันเหมือนมิสเตอร์ซาตานด้วย โดนพาลีปัดออกไปก็เหมือนเพอร์เฟกเซลปัดมิสเตอร์ซาตานกระเด็น <laughs> นะฮะ ดีไซน์ของพระรามกับพระลักษณ์ทำไมมันดูแบบเกเรนะฮะ เหมือนกับ Lord of Locker Room <laughs> ไม่ใช่ เหมือนยอนอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ตัวละครจะอยู่บนอวกาศได้ โดยที่ไม่ต้องมีชุดอวกาศเลยด้วยซ้ำ แสดงว่าอวกาศของจักรวาลเนี่ยมันไม่มีรังสีคอสมิกหรือว่าแรงกดดันอะไร เพื่อตัดปัญหาไปไงว่าเออกูจะต้องมานั่งใส่ชุดอวกาศตลอดเวลาเออพระรามก็เหาะได้ไง เป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะมึงจะเอาอะไรมากวะเออพระรามก็บินได้ไง เรื่องนี้มันเป็น magical อ่ะมันก็ไม่แปลกอะไรมาวะ Magic Knight ก็มีแบบนี้หุ่นยนต์เวทมนต์คือมันไม่ใช่กันดั้มร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็น super robot ผมก็เห็นมาเยอะนะ super robot ที่เป็นเวทมนต์ผสมกับ mechanic อ่ะพวกเนี้ยการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะแยะเกาไกก้าอย่างงี้กึ่งกึ่งอภินิหารเนี่ยเราก็จะเห็นความขัดแย้งนะฮะของวายุกับเวลาเพราะวายุแม่งไม่จริงจังไงแบบว่าไปสงสารไอ้ภูตโลหิตเออเห็นปิกาจูน่ารักแล้วเสียงานไงแล้วแม่งทำเพื่อนยิบหายหมดผมก็อึ้งเหมือนกันนะคือพาลีแม่งฆ่าวายุคือทุกคนอ่ะเสร็จพาลีหมดเลยเว้ยนะฮะแล้วเวลามันก็หล่นลงไปใช่ไหมแขนขาดสองข้างด้วยพอพระจันทร์เรียงตัวกันอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็มีเงาขึ้นมาเขาก็บอกว่าเป็นราหูนะฮะเขาก็ตีความว่าเออราหูอ่ะแม่งไม่ใช่เทพหรอกราหูมันคือไอ้เงาเงาดำๆเยอะๆอ่ะตอนแรกมันจะปิดไอ้ปาวานเว้ยแล้วปรากฏว่าไอ้ปาวานนั้นคือพระกาฬนะฮะเทพอ่ะก็คือ mystical creature นั่นแหละเทพแห่งกาลเวลาก็เป็นปาวานยักษ์ฉากนี้ทำให้ผมนึกถึง God of War ที่เคโตสแพ้ซุสนะฮะแขนขาดแล้วอยู่ดีๆก็มีดวงตาของพระกาฬมาบอกว่า เลือกคนที่เจ้าจะชุบชีวิตมาแล้วแลกกับการมาเป็นข้ารับใช้ข้าเออนี่แม่งคือช็อตที่เคโตสโดนพวกไกอาเรียกเลยว่าเดี๋ยวจะชุบชีวิตให้แลกกับการมาช่วยเหลือพวกไททัน <laughs> เวลามันก็ต้องเลือกใช่ไหมแล้วทีนี้สังเกตว่าปากของเวลาเวลาขยับอ่ะมันก็พูดว่าบุษบาเขาทำละเอียดนะผมว่าปากก็ขยับเลยอ่ะว่าบุษบาแต่ก็ผมคิดว่านะไอ้ภูตโลหิตอ่ะมันอาจจะเก่งก็ได้นะคือมันน่าจะเป็น key สำคัญในอนาคตไม่งั้นเนี่ยการช่วยเหลืออีน้องเนี่ยเท่ากับว่าเสียชีวิตไอ้บุษบาไปฟรีๆเลยแล้วเวลาก็แบบมันคิดถึงคำพูดของบุษบาว่าหน้าที่เหนือชีวิตก็เลยต้องเลือกวายุทางที่ปากของเขาขยับไปแล้วว่าบุษบาแล้วพอราหูไปแล้วเนี่ยก็เป็นฉากที่เรียกว่าปลุกนักรบมนตราขึ้นมานะฮะก็คือหนุมานกับนินพัทที่เป็นชุดเกราะของสองคนเนี้ยทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าเออแล้วทำไมอวกาศอ่ะพระพายมันถึงทำงานได้นะฮะพระพายไปชุบชีวิตวายุแล้วพระรามก็ฮีลให้เออพระรามเรื่องนี้มันมี skill heal นะฮะลืมบอกไปเลยว่าเรื่องนี้ก็คือรักษา concept ของพระรามเอาไว้เป็นเทพรักษาก็ใช้ skill heal ไงรักษานะฮะแล้วก็ร่าย protect ได้ทำนองนี้พระรามก็จะเป็นสาย heal ช่วยเหลือทหารพาลีด้วยแต่อีพาลีก็จะดูดหมดเลยไงพาลีอ่ะมัน overpower มากขนาดร่างฟิวชั่นยังแบบเอาอยู่อ่ะแล้วไอ้การต่อสู้กับช้างเอราวัณนี่คือนานมากแต่เกราะของพระรามนี้ก็สุดนะฮะคือยันเอราวัณยักษ์ได้ด้วยแล้วการต่อสู้ครึ่งหลังอ่ะก็เป็นเปิดตัวนักรบมนตราแล้วก็การต่อสู้ลายเส้นหนุมานผมก็เท่ตายความเป็นไทยมันก็อยู่ใน ชุดเกราะนักรบแต่สำหรับคนญี่ปุ่นคือเขาว้าวนะเว้ยเวลาญี่ปุ่นเข้ามาวัดไทยอ่ะเขาบอกสุโกยนั่นแหละเห็นลายกระหนกลายอะไรอ่ะของเขาจะเป็นแบบชินโตเป็นเซนนะฮะวัดเขาก็จะว่างๆเข้าไปก็จะเป็นแบบเทวรูปพระพุทธรูปหนึ่งองค์สององค์สามองค์แค่นั้นแต่ของไทยมันมีอะไรอ่ะลายกระหนกฝาผนังสวยๆอ่าเรื่องราวโน่นนั่นนี่ญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะสุโกยกันหมดฝรั่งเขาก็ชอบนะมาวัดไทยมันมีอะไรให้ดูไงคือจะบอกว่าไอ้ที่ดูเป็นไทยเนี่ยมันก็มีแค่อะไรเองลายหนุมานกับตอนเปิดตัวแต่เวลาสู้กับพาลีอ่ะมันเป็นเพลงออเคสตรานะใครที่เล่นเกมพวก God of War อ่ะสู้กับ Nidhogg สู้กับไกลล่าหรือว่าเป็น Final สิบหกอ่ะเพลงก็จะแนวๆนั้นเลยเป็นแบบผมว่าอลังจะตายแล้วซาวด์แทร็กตอนที่บุษบาล่วงลงไปอ่ะผมแทบน้ำตาหกผมว่าไม่น่าเชื่อเลยที่บทของลักษมันคือแม่งเกินคาดนะมันใช้หลักของการฟิวชั่นแล้วกากลงอย่างเช่นเหมือนโกคูเอาโปตาล่าไปให้มิสเตอร์ซาตานใส่แล้วกากกว่าเดิมอะประมาณนั้นนะฮะนั่นแหละหลักการเดียวกันก็คือพอลักษมันโดนดูดพลังไปนี่ก็ภูตโลหิตก็กลายเป็นตัวน่ารักแบบอีบุยไป <laughs> นะฮะแล้วเนี่ยมาถึงไฮไลท์ตรงนี้ถ้าจับ keyword ได้อีพาลีมก็พูดอยู่นะตอนปล่อยไฟฟ้ามันก็บอกว่าหน้าที่เหนือชีวิตไร้สาระเนี่ยกูเนี่ยอุทิศตัวให้อาณาจักรกับพ่อมึงเนี่ยแล้วดูซิชาววานาราเป็นไงความเป็นอยู่แบบคนชายขอบนะฮะดาวแห้งแล้งไม่มีจะแดกอยู่แล้วไอ้คำสัตย์สาบานโง่ๆเนี่ยมันช่วยให้พวกแกมีชีวิตดีขึ้นจริงเหรอคำพูดนี้ก็แบบพระรามก็สะดุดไงนะฮะก็สรุปมันอยู่ตรงนี้แหละไอ้หน้าที่เหนือชีวิตอ่ะไอ้พาลีมก็พูดอยู่ในตัวอย่างว่า มันทำให้คนดูแบบคิดไปแบบนั้นแหละ เพราะว่าเพลงโอมค็อกเทลก็ทำให้คิด แต่จริงๆอ่ะมันคือมันไม่ใช่อนิเมะรักชาติอะไรเลย มันเป็นมุมกลับด้วยซ้ำไป อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะว่าการที่จะสื่อคนไทยเนี่ยต้องสื่อไปตรงๆ คนไทยชอบดูอะไรแบบพาดหัวอยู่แล้ว เคยเห็นไหมข่าวที่แบบพาดหัวกับเนื้อข่าวแม่งคนละเรื่องนั่นแหละ มันใช้มุกเดียวกับญี่ปุ่นไม่ได้หรอก ให้มารอดูในโรงแม่งก็อคติไปแล้ว ก็สร้างกำแพงปิดไปแต่ต้นนะฮะ บางคนก็วิจารณ์โดยที่ยังไม่ได้ดูไอ้ที่บอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ชาตินิยมอ่ะผมว่านะไม่ได้ดูหรือไม่ก็มีปัญหาในการตีความ มันก็อยู่ในตัวอย่างโต้งๆเลยอ่ะอีสัตว์สาบานโง่ๆเนี่ยนะพระรามก็ไล่สอนนารายณ์ใส่ใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆกับวรรณคดีนะฮะก็ช่วยกันจัดการพาลีแล้วพาลีโดนสอนเข้าไปเนี่ยก็บอกว่าอย่าเป็นเหมือนพ่อนะแต่น่าเสียดายว่าเรื่องของบุษบาเนี่ยมันถูกลืมไปเลย มันน่าจะเป็นแบบอะไรอาวรณ์มากกว่านี้จัดงานศพพระรามลอยโคมอะไรก็ว่าไปปล่อยนกแบบนานาลีก็ได้ลอยโคมอะไรหน่อยก็ได้เออบุษบาตายคือตายไปเลยอ่ะในหน้าที่แต่นี่แหละผมว่านะเป็นปมของเวลาเว้ยไอ้สมุดปกเวลามันเขียนว่า Join Dark Side ผมว่าเวลามีปมในใจแล้วเดี๋ยวก็ต้องสู้กับวายุในภาคหน้าผมว่าเวลาไม่พอใจวายุนั่นแหละเป็นสาเหตุการตายของบุษบาอันนี้จะเป็นปมเหมือนนารูโตะซาสึเกะเหมือนไอ้นี่ด้วยเอริดดี้ที่กันดั้มยูนิคอนนะฮะยิ่งไอฉากเป็นรูปผ่าครึ่งซีกอะมันทำให้ผมนึกถึงนารูโตะซาสึเกะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่เวลาไปเป็นข้ารับใช้ของพระกาฬเนี่ยจะเป็นไงต่อนะฮะข้ารับใช้ในแง่ไหนอะจอย Dark Side เหรออ๋อใช่ใช่แล้วบุษบาก็โดนปาวานแดกเข้าไปเลยอะงงเลยส่วน end credit อันนี้พูดดีไหมวะเราก็จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของทศกัณฐ์ผมว่าทศกัณฐ์อ่ะไม่ใช่ตัวร้ายเว้ยเขาก็ค้นพบความลับในตัวสีดาผมว่าไม่ใช่ธรรมะชนะอธรรมในแง่ของพระรามสู้กับทศกัณฐ์แล้วไม่แน่นะทศกัณฐ์อ่ะอยากเอาสีดามากอบกู้บ้านเมืองของตัวเองด้วยซ้ำไปนะฮะจากปมที่เขาเฉลยใน end credit เนี่ยสังเกตนะว่าทศกัณฐ์อ่ะเดินไปทางไหนก็โดนเผาผลาญหมดเขามีปัญหาเว้ยเป็นเพราะเผ่าพันธุ์ของเขาผมว่าทศกัณฐ์อาจจะเอาสีดามาเป็นตัวกอบกู้บ้านเมืองก็ได้นะฮะแล้วผมสังเกตว่าตอนทศกัณฐ์ตัวจริงเข้ามาเนี่ยพูดวาลีหางขาวก็ไม่ไหม้เหมือนตัวอื่นด้วยอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะฮะผมว่าพ่อพระรามเนี่ยตัวร้ายตัวจริงไอ้พาลีบอกพระรามไงว่าอย่าเป็นเหมือนพ่อมึงนะผมว่าพ่อพระรามนี่แหละตัวร้ายไม่แน่นะพระรามก็ต้องเป็นศัตรูกับอโยเดียแล้วพ่อพระรามหรือดาสระนี่แหละตัวร้ายดาสระคือเผด็จการตัวจริงนะฮะที่เป็นสาเหตุทั้งหมดทำให้ชาววานราต้องมาอุทิศตัวแล้วไม่เกิดเชี่ยอะไรขึ้นถ้าพ่อพระรามเป็นกษัตริย์ที่ดีอ่ะทำไมไม่มาช่วยล่ะใช่ไหมล่ะผมว่านะเขาปูเรื่องนี้แหละว่าพ่อพระรามนี่แหละแม่งตัวร้ายเว้ยเดี๋ยวทีมงานเปลี่ยนบทกระทันหันนะฮะฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างเธออะไร <laughs> สมมุติว่าพ่อของพระรามเนี่ยเป็นตัวร้ายอ่าพอพระรามล้มพ่อตัวเองเอาไปขังเอาไปเนรเทศนะฮะก็เปลี่ยนการปกครองเป็นสาธารณรัฐอโยเดียเอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ในเรื่องเต็มไปดูในโรงนะฮะคือคือผมอยากพูดไงเพราะว่ามันเกิดกระแสแง่ลบอยู่เรื่องเดิมๆความเป็นธงเป็นไทยในเรื่องนี้ผมว่าความเป็นไทยน้อยแล้วนะก็ลายเกาะหนุมานที่จะตาย เคยเคยเห็น figure บ้าง มีตังก็อยากจัดนะ ตอนนั้นเขา pre-order ไว้ ผมว่าก็ลองเปิดใจดูนะฮะ อย่าเชื่อที่ผมรีวิวทั้งหมด บทโอเค มันอาจจะมีภาคลอยๆบ้าง แต่ผมว่าเบลล่าก็มีความโบ๊ะบะ คนที่น่าจะไฮสุดคือเก่งทัชยะนะฮะ เขาก็ร่วมโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ เอ็ม วี แรกแล้ว เอ็ม วี แรกของเก่งทัชยะก็ชัดเจนว่ามันคือภาคสอง น้องที่ออกมาหัวทองอ่ะชื่อทารา ผมรู้เลยว่าทาราคือใคร ทาราทานไง ทานคืออะไร ลำธารทะเล น้ำใช่ไหม น้ำคืออะไร สุวรรณมัจฉา คนที่เป็นยักษ์ตัวเล็กอ่ะ ที่เป็นใส่เกราะยักษ์ตัวเล็กนั่นแหละ ผมว่าทารานั่นแหละ ที่อยู่กับทศกัณฐ์ตลอดนะฮะ เออ แล้วมันมีนางมนโทด้วย แต่นางมนโทเรื่องนี้อยู่ใน artwork เขา คือเขาแบ่งเป็นสองภาคเพื่อจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า eyeball นะฮะ ถ้าเกิดเขาตูมเดียวสองภาคก็จะต้นทุนเยอะกว่านี้ คือภาคสองอะทีมงานทำเสร็จแล้วผมว่านะ เหลือแต่ภาคเสียงกับตัดต่อแล้วก็ใส่เพลงนั่นแหละ เพราะว่าเพลงเสกมนตรานี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของภาคสองด้วยซ้ำ เพราะมันไม่มีเลยในภาคแรก <laughs> ผมก็แปลกใจอยู่แล้วว่าทาราหายไปไหนตั้งแต่แรกนะฮะ เออแล้วจะบอกว่าจริงๆอ่ะผมชอบนะ Lip Studio เขาผ่านงานมาเยอะ เช่น อีวา สามจุดศูนย์บวกหนึ่งจุดศูนย์ น่ะ ไอหุ่นนักรบมนตราฟิวชั่นอ่ะมันคืออีวาเลยเว้ย เวลากับวายุบังคับหุ่นด้วยกันเนี่ยก็เหมือนชินจิคารุไง บังคับอีวาสิบสามอ่ะหนุมานกับนินพัทผมได้กลิ่นอายของยูนิคอร์น <laughs> นะฮะวายุนี่ก็อารมณ์ The Flash เถอะ ความเร็วสูงเหมือนสายลมนะฮะ แล้วไอ้เรื่องที่ทศกัณฐ์มันแยกออกมาเนี่ยนะ มันก็คือเรื่องของการถอดดวงใจไง สับขาหลอกคนดูคาดเดาไม่ได้ไง พี่ทศทำให้ผมนึกถึงรามายณะที่บอกว่าจริงๆทศกัณฐ์หล่อ ขณะที่พระรามทักว่านั่นเหรอพญาราพนาสูรทำไมรูปร่างสง่าไม่น่าทำผิดศีลธรรมเลย เป็นบทพูดในรามายณะเลยนะ ทศกัณฐ์ต้องหล่อแบบนี้ถูกแล้ว คนที่บอกว่าทศกัณฐ์หล่อนี่รับไม่ได้ทำไมวะ ก็วรรณกรรมเริ่มต้นมันหล่อมันโดนภาพลักษณ์ของรามเกียรติ์ไทยครอบเอาไว้ว่าแม่งต้องเป็นยักษ์มีเขี้ยว ถ้าเกิดไปดูรามายณะจริงๆทศกัณฐ์หล่อนะใส่เกราะสีทองสู้ด้วยซ้ำไปนะฮะไอจุดที่ฮาอีกอย่างหนึ่งคือสีดาจะบีบคอตายเว้ยทำไมเจ้าถึงทำอะไรไร้เกียรติเช่นนี้ข้าจะบีบคอตายเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ฉากนี้มันล้อตอนที่อยู่กรุงลงกา ในรามายณะมันจะมีฉากที่สีดาจะผูกคอตายใต้ต้นอโศกเสร็จแล้วไปเจอหนุมานซะก่อน อันนี้เขาเลยเอามาล้อว่าเออกูจะบีบคอตายตรงนี้ ทศกัณฐ์ตัวจริงก็โผล่มาแล้วบอกเรียกพี่ทศก็ได้ <laughs> ในเรื่องนี้มีตัวละครที่เป็นนักพากย์อยู่สามคนก็คือลักษมันคือตัวพี่ใบเองดีเจเก่งทัชยะก็คือตัวเก่งเองนะฮะคือท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็สีดาก็คือเบลล่าเองทั้งดีไซน์ตัวละครความโบ๊ะบะที่เหมือนตัวเบลล่าเองคือเบลล่าเลยอะดูยังไงก็เบลล่าสังเกตอะไรไหมว่าพระรามอะให้ท้าวเวสสุวรรณปกครองท้าวเวสสุวรรณเป็นดีเจให้ดีเจปกครองชาววานราเนี่ยนะคือมันแหวกดีไหมล่ะอ่าไม่ได้เป็นเจ้านี่ใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณถึงจะบอกว่าท้าวแต่มึงเป็นดีเจอ่ะแต่ก็แปลว่าพระรามไว้ใจอะไรใช่ไหมไม่ต้องเชื้อเจ้ามึงก็เป็นผู้ปกครองได้ส่วนใหญ่คนที่ไฮกับเรื่องนี้จะเป็นพวกที่ผ่านกันดั้มมาส่วนคนที่ดูหนังทั่วไป ชอบหนังผีหนังไทยทั่วไปอาจจะไม่ชอบไงความเจ๋งอีกอย่างก็คือเขาเรียกสะพานพระรามว่าสะพานอดัมนะฮะมันไม่ใช่สะพานแบบตรงๆอ่ะมันเป็น Bridge to ลงกานะฮะเหมือนประตูมิติมากกว่าสะพานอดัมเป็นชื่อภาษาอังกฤษของสะพานพระรามไม่ใช่สะพานพระรามเจ็ด แปด เก้านะเป็นสะพานพระรามที่อยู่ระหว่างอินเดียกับศรีลังกาเออเขาเชื่อว่าพระรามเนี่ยจองถนนจริงๆนะฮะแต่จริงๆมันเป็นโขดหินอะไรพวกนี้แหละเขาเรียกว่าอดัมบริดจ์เขาเอาชื่อสะพานอดัมมาจากอันนั้นแหละคือบอกให้นะว่าทีมงานทำการบ้านมาเยอะมากคนไม่เห็นตรงนี้ไงไปตั้งแง่ไร้สาระนะฮะเออแล้วผมสงสัยมากเลยนะไอ้เรื่องหน้าที่เหนือชีวิตเนี่ยผมก็เจอมาหลายเรื่องนะเซนเซย่านี้อย่างดีเลยอ่าอุทิศชีวิตให้อาเทนาอีโกนเซนสิบสองคนระเบิดตัวเองใส่ประตูอิลิเซียมใส่กำแพงอิลิเซียมอ่าแล้วตายหมดเลยสิบสองคนนี่ก็หน้าที่เหนือชีวิตไหมแค่มันไม่พูดออกมาซาซากิโยถวายหัวใจเออนี่ก็หน้าที่เหนือชีวิตแค่มันไม่พูดออกมามันไม่ได้ใช้วลีนี้ไงแต่ความหมายแม่งก็ไม่ต่างกันมึงก็สละชีวิตไม่ใช่เหรอเรนโงคุก็สละชีวิตตัวเองอย่างน้อยกูก็ช่วยคนสองร้อยคนได้แต่มีอยู่คนหนึ่งที่บอกว่าหน้าที่เหนือชีวิตไม่สำคัญหรอกเมียสำคัญกว่าชีวิตสำคัญกว่าก็คืออูซุยอีเรื่องเสียสละแล้วให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ต่อนี่คือมุกสามัญของการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะ Final สามก็มี Final สิบหกล่าสุดนี้ก็มีการที่พระพายสามารถพัดมาได้เนี่ยสังเกตว่าตัวละครทุกตัวเคลื่อนไหวในจักรวาลได้หมดไม่ต้องใส่ชุดอวกาศไงก็นั่นแหละสาเหตุที่พระพายถึงพัดได้เอ่อรีวิวพอหอมปากหอมคอนะฮะบวก spoil ด้วยนี่คือ spoil หนักอยู่นะ <laughs> นะครับก็ถ้าจะคุยอะไรก็เดี๋ยวคราวหน้ามาคุยกันใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ